สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมทีรามิสุกันค่ะ ไปดูกันค่ะ
เริ่มต้นนะคะ เรานำไข่แดงเบอร์ 2 ค่ะ 3 ฟองใส่ลงในชามผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราตีผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เราก็ตีไข่แดงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายให้ขึ้นฟูค่ะ ค่ะ ตีไปเรื่อยๆ สีเขาจะเปลี่ยนนะคะ ค่ะ เขาก็จะเป็นสีนวลขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ขึ้นฟูประมาณนี้เลยค่ะ ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเติมเกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชาค่ะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของขนม Lady Finger นะคะ ใครที่ดูจากคลิปที่แล้วแล้วเนี่ยสามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ เราพักไว้สักครู่ค่ะ มาดูในส่วนของแป้งนะคะ เราใช้แป้ง2ตัว แป้งเค้กครึ่งถ้วยตวง แป้งสาลีอเนกประสงค์ครึ่งถ้วยตวง ตามด้วยผงฟู1ช้อนชาค่ะ คนผสมให้เข้ากันแล้วพักไว้ หลังจากนั้นมาดูในส่วนของไข่ขาว เราใช้ไข่ขาว3ฟอง ใส่ลงในโถตีค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว1ช้อนชาค่ะ น้ำมะนาวจะช่วยให้โครงสร้างของไข่เขาแข็งแรงขึ้นนะคะ ตีให้เขาขึ้นฟูค่ะ ค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับไข่ขาวเราจะไม่ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ค่ะ ตีไปสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ ให้เขาขึ้นฟูตั้งยอดประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำส่วนผสมของไข่แดงนะคะ ที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้ นำมาใส่ในส่วนของไข่ขาวค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตะล่อมนะคะ ส่วนผสมทั้ง2อย่างค่ะ ให้เข้ากันค่ะ ทั้ง2ส่วนนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ตะล่อมไวแต่ว่าเบามือนะคะ เดี๋ยวฟองอากาศเขาแตกหมดเนาะ ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ใส่ผงฟูก็ได้นะ แต่ว่าไข่ก็จะต้องเป็นไข่สดนะคะ ค่ะ เราก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ให้เข้ากันประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราทยอยใส่แป้งก่อนที่จะใส่ให้นำไปร่อนก่อนนะคะ 1รอบนะ แล้วเราก็ทยอยใส่ค่ะ สลับกับการตะล่อมผสมนะคะ ทยอยใส่ประมาณ3ครั้งค่ะ ค่ะ ใส่ครั้งแรกไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันค่ะ ตะล่อมเบามือนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่รอบที่2ลงไปค่ะ แล้วก็ตะล่อมให้เข้ากันค่ะ สำหรับขนม Lady Finger นะคะ เพื่อนๆจะทำเป็นขนมไว้กินเล่นก็ได้ หรือว่าโดยปกติเนี่ยเขาจะทำเพื่อเอาไปใช้ทำเป็นขนมที่ใช้กับเมนูทีรามิสุนะคะ ค่ะ เราก็ตะล่อมคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครไม่อยากใช้สารเสริม ไม่อยากใช้ผงฟู เราก็เลือกไข่ที่สดนิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ใส่ทั้ง 3 ส่วนลงไปแล้วนะคะ ตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วจะได้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงบีบกันค่ะ เพื่อนๆ ถ้าไม่มีถุงบีบนะ ใช้ถุงแกงแบบนี้ วันนี้ถุงบีบเอหมดนะคะ ก็ใส่ถุงแกงแบบนี้แล้วก็นำชายนะคะ ก้นถุงเนาะ มัดรวมกันกับปากถุงนะคะ ด้านหนึ่ง ให้เหลืออีกด้านหนึ่งเป็นมุมแหลมแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรากูกระดาษไขค่ะ บนถาดให้เรียบร้อย โรยด้วยแป้งเค้กหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดปากถุงค่ะ แล้วก็บีบลงมาค่ะ จะบีบยาวบีบสั้นแล้วแต่เลยนะคะ ก็พอตัดปากถุงแล้วเนี่ยตัว batter เขาเหลวนะคะ เขาก็จะไหลนิดนึง อันนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะคะ ค่ะ เราก็บีบเขานะคะ เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ จะบีบสั้นบีบยาวแล้วแต่เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็บีบให้เสร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ค่ะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบด้วยไฟอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ประมาณ 20 นาทีแล้วแต่เตานะ เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกัน ให้ดูว่าขนมของเราสุกดีเหลืองสวยแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักเขาไว้ให้เย็นมาดูในส่วนต่อไปนะคะ เราจะใช้กาแฟ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ อันนี้ส่วนผสมของกาแฟนี่แล้วแต่ความเข้มที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เพิ่มตัวกาแฟลงไปอีกก็ได้ หรือว่าเพิ่มน้ำร้อนลงไปอีกก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่กาแฟเขาละลายดีแล้วนะคะ เราก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนต่อไปค่ะ เป็นส่วนของครีมชีส เราใช้ไข่แดง 2 ฟอง น้ำตาลทรายเศษ1/4ถ้วยตวงค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนำหม้อใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ขึ้นตั้งไฟให้ร้อนค่ะ แล้วนำไข่แดงแล้วก็น้ำตาลทรายขึ้นไปตีบนหม้อน้ำร้อนเลยค่ะ อันนี้ช่วงนี้เชื้อโรคเยอะเนาะ เราตีบนหม้อน้ำร้อนนะคะ จะได้ฆ่าเชื้อโรคไปสักระดับหนึ่งนะคะ ตีจนน้ำตาลทรายเขาละลายให้ไข่เขาเป็นสีนวลแบบนี้เลยค่ะ บางสูตรเขาก็จะไม่ตีบนหม้อน้ำร้อนนะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วเราก็นำออกจากหม้อน้ำร้อนได้แล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักไว้นะคะ มาดูในส่วนของครีมนะคะ เราใช้วิปปิ้งครีม 1 ถ้วยครึ่งค่ะ อันนี้เป็นถ้วยตวงนะคะ ค่ะ ใส่ลงในโถตีหรือว่าชามตีของเราเลยค่ะ ค่ะ เราก็ตีนะคะ ตีให้เขาขึ้นฟูค่ะ ค่ะให้ขึ้นฟูตั้งยอดอ่อนนะคะ ไม่ต้องยอดแข็งนะ ค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ตัวครีมชีสลงไปค่ะ อันนี้เป็นครีมชีสค่ะสำหรับตัวครีมชีสนะคะ เราใช้ 125 กรัมค่ะ ตีพร้อมกันกับวิปปิ้งครีมเลยค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชา หลังจากนั้นใส่ไข่แดง ส่วนผสมของไข่แดงเมื่อสักครู่นี้ลงไปค่ะ เราก็ตีผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรบางสูตรนะคะ สูตรต้นฉบับเขาจะใส่เหล้าลัมด้วยนะ หรือไม่จะเป็นกลิ่นเหล้าลัมนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่ว่าของเอ๋ไม่ได้ใส่นะ ค่ะตีให้เขาขึ้นฟูให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกันค่ะ เรานำ Lady Finger ของเรานะคะ ชุบกับน้ำกาแฟค่ะ แล้วก็เรียงลงในกล่องเลยค่ะ อันนี้ก็สะดวกในการทำกินนะคะ ทำเป็นของฝากก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ เราใช้กล่องแบบนี้นะ ค่ะ เราก็นำมาชุบตัวกาแฟนะคะ ให้ชุ่มๆเลยค่ะ สำหรับถ้าเกิดว่าท่านใดจะทำให้เด็กๆกินเนี่ย เปลี่ยนจากน้ำกาแฟเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็นำมาเรียงใส่กล่อง ชั้นต่อไปก็จะเป็นครีมค่ะ ที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ เราก็ใส่ตัวครีมชีสนะคะ กับวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป แล้วก็เกลี่ยให้เรียบค่ะ ค่ะ อันนี้เราสามารถใส่ได้หนาๆเลยนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวครีมชีสนะคะ อย่างที่บอกนะ บางสูตรเขาก็จะใส่เป็นกลิ่นเหล้าลัมลงไปด้วยนะคะ อันนี้แล้วแต่นะ ใส่ได้ตามชอบนะคะ ในส่วนของน้ำกาแฟบางทีเขาก็ใส่เป็นเหล้าลัมลงไปด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำLady Finger ของเรามาชุบกาแฟค่ะ ทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ชุบให้ชุ่มๆเลยค่ะ ตรงส่วนของน้ำกาแฟเนี่ยบางสูตรเขาก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบค่ะ ค่ะ เราก็ชุบให้ชุ่มๆนะคะ แล้วก็วางเรียงค่ะ แล้วก็ชั้นต่อไปก็ใส่ครีมชีสที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ สูตรนี้ทำได้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเนาะ ใครจะเปลี่ยนจากตัว Lady Finger นะใช้เป็นแครกเกอร์ก็ได้นะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ สำหรับตัว Lady Finger เนี่ยเขาจะมีขายตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่นะ แต่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง หลังจากที่เสร็จแล้วเราโรยด้วยผงโกโก้ด้านบนค่ะ เราโรยให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับขนมทีรามิสุนะคะ ถ้าจะให้อร่อยเนี่ย หลังจากทำเสร็จแล้วให้นำไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกิน พร้อมขายนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้นะคะ ค่ะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ